せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่เก้าสิบสาม เฟิงเย่หัวเราะแหะๆ นางย่อมได้ยินเรื่องที่เขาพูดกับหวงตี้ในจวนไท่เว่ยแล้ว เรื่องของซ่งหุยตี้กับเหลยอี้อย่างนั้นหรือ ช่างร้ายกาจนัก ช่วยปูทางให้การสังหารในเวลาต่อมาของนางได้เป็นอย่างดี หาไม่แล้วความไว้วางใจที่หวงตี้มีต่อเจ้าซีคงไม่สั่นคลอนรวดเร็วเช่นนี้ หวังเยียกล่าวหนักไปแล้ว มาดื่มชาเถอะเฟิงเย่รีบยื่นถ้วยชาให้เขา จากนั้นก็รินชาให้เฟิงหมิงด้วย ท่านแม่ทัพใหญ่ยังยืนอยู่ทำไม นั่งลงด้วยกันเถอะ เฟิงหมิงยิ้ม ลูบคางเอ่ยว่า นับว่าเจ้ายังมีมโนธรรม ข้าคิดว่าพอหวังเยียมา เจ้าก็จะไม่สนใจข้าเสียแล้ว วันนี้ท่านกินมะขามกวนมาหรือไร เฟิงเย่กรอกตาขาวใส่เขา ชายชาตรีอกสามศอก เหตุใดจึงพูดจาเข็ดฟันนัก นั่นสิ อินเกอจื่อยกถ้วยชาพลางเอ่ยเสียงขรึม ไม่มีมาดของขุนพลสักนิด เฟิงหมิงกัดฟันกรอด นั่งลงแล้วรับชามาดื่มด้วยสีหน้าบูดบึ้ง แต่จะว่าไปเรื่องในจวนไท่เว่ยสำเร็จได้ด้วยดีก็ต้องขอบคุณท่านแม่ทัพใหญ่มาก เฟิงเย่เอ่ย เอาไว้มอบของขวัญให้ท่านแม่ทัพใหญ่สักอย่าง อยากได้สิ่งใดหรือไม่ เฟิงหมิงเบ้ปาก นับว่าช่วยอะไรกัน ก็แค่พาเจ้าเข้าไปดูจวนไท่เว่ยเท่านั้น เฟิงเย่กระพริบตา ยิ้มอย่างแฝงในลึกซึ้ง ข้ามิได้หมายถึงเรื่องนี้ แต่หมายถึงเรื่องที่ท่านช่วยใต้เท้าเหยียนชิง จัดบ่าวสองสามคนเข้าไปในจวนไท่เว่ยเมื่อครึ่งปีก่อนตั้งหาก อินเกอจื่อชะงัก วางถ้วยชาลงแล้วมองนาง ครึ่งปีก่อนก็ส่งคนเข้าไปแล้ว ไม่เช่นนั้นจะทำสำเร็จได้อย่างไรเล่า เฟิงเย่ยักไหล่ แม้จะจากแคว้นเว่ยไปสามปี แต่เรื่องของแคว้นเว่ยทางนี้ ข้าน้อยยังรู้อย่างชัดเจน หวังเยียไม่เคยคิดหรือว่าเป็นไปได้อย่างไร สีหน้าของอินเกอจื่อเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาหลุบตาเอ่ยว่า น่าเสียดายที่เจ้าเกิดมาเป็นสตรี เกิดเป็นสตรีไม่มีสิ่งใดน่าเสียดาย ถึงอย่างไรก็มีโอกาสได้ออกรบสังหารศัตรู เฟิงเย่ฉีกยิ้มกว้าง หันไปจ้องเขา ถูกคนใส่ร้ายต่างหากที่น่าเสียดาย ไม่มีโอกาสได้กลับมายืนต่อหน้าผู้คนได้อีก ได้แต่หลบๆซ่อนๆอยู่ข้างหลัง คอยคิดหาทางแก้แค้น นางจากแคว้นเว่ยไปสามปี พร้อมกับพาคนไปด้วยกลุ่มหนึ่ง แต่ยังเหลือคนอีกกลุ่มอยู่ในแคว้นเว่ย คนที่เหลือไว้ล้วนมิใช่ขุนนางระดับสูง บ้างก็เป็นอาจารย์สอนหนังสือ บ้างก็เป็นหัวหน้าพ่อบ้านในตระกูลใดตระกูลหนึ่ง คนเหล่านี้แฝงกายเข้าไปตามแผนการของนาง ซุ่มทำสิ่งที่ควรทำอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย รอวันที่จะได้ใช้ประโยชน์ ในจำนวนนี้ก็มีบ่าวส่วนหนึ่งในจวนไท่เว่ยที่ได้เฟิงหมิงเป็นคนแนะนำเข้าไปเมื่อครึ่งปีก่อน เรื่องนี้เฟิงหมิงไม่รู้แม้แต่น้อย เขาคิดเพียงว่าตนให้ความช่วยเหลือเหยียนชิง คิดไม่ถึงว่านี่จะเป็นแหที่นางวางไว้ เฟิงหมิงทึ่มทื่อไป ในตาสีน้ำตาลจ้องนางนิ่ง ปากขยับอยู่นานกว่าจะเอ่ยออกมาได้ ในเมื่อข้าช่วยเจ้าไว้มากขนาดนี้ เช่นนั้นข้าอยากได้เสื้อที่เจ้าตัดเย็บเองกับมือ อินเกอจื่อวางถ้วยชาลงบนโต๊ะ ก้นถ้วยกระแทกจานรองดังกึก เฟิงเย่ตกใจจนห่อไหล่ เผชิญกับดวงตาดำสนิทของเขา เฟิงเย่ก็กลืนน้ำลายโดยไม่รู้ตัว หัวเราะแห้งๆบอกกับเฟิงหมิงว่า ข้าเย็บเสื้อผ้าไม่เป็น ข้าไม่รังเกียจหรอก เฟิงหมิงยิ้ม เจ้าเย็บออกมาแบบใด ข้าก็ใส่ได้ทั้งสิ้น ฮ่าฮ่า เปลี่ยนเป็นของขวัญอย่างอื่นให้ท่านแทนดีหรือไม่ เพราะเหตุใด เฟิงหมิงมุ่นคิ้ว ข้าแค่ต้องการเสื้อที่เจ้าทำเท่านั้น สตรีในหลี่ตูมีธรรมเนียมเย็บเสื้อผ้าให้บุรุษในดวงใจ เขากับเฟิงเย่รู้จักกันมานาน อย่าว่าแต่เสื้อผ้าเลย แค่ผ้าเช็ดหน้า นางยังไม่เคยให้เขาสักผืน แต่ก็แน่ละ เมื่อก่อนนางเกลียดเขาจะตาย เขาจะขอจากนางได้อย่างไร ทว่ายามนี้ความสัมพันธ์ของเขากับนางดีขึ้นแล้วมิใช่หรือ รอยยิ้มของเฟิงเย่แข็งค้าง คิดในใจว่าควรจะบอกเขาอย่างไรดี กลับกลายเป็นว่าอินเกอจื่อที่นั่งอยู่ข้างๆมือลื่น ทำน้ำชาหกใส่ตนเองทั้งถ้วย เฟิงเย่มองเขาเหมือนมองคนบ้า เฟิงหมิงสะดุ้ง หวังเยี่ย เสื้อเปียกหมดแล้ว อินเกอจือลุกขึ้น มองเฟิงหมิงแล้วเอ่ย หากแม่ทัพใหญ่ไม่มีธุระอะไร ก็คุ้มกันเปิ่นหวังกลับจวน ไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าได้หรือไม่ เฟิงหมิงหน้าดำคล้ำ คิดในใจ เจ้าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ยังต้องมีคนคุ้มกันอะไรอีก อินเกอจือหันไปมองด้านหลังที่ว่างเปล่าของตน สื่อความหมายว่าไม่ได้นำองครักษ์ติดตามมาด้วย แต่ถึงไม่มีองครักษ์คุ้มกัน หากมีมือสังหารจริง ก็เป็นมือสังหารต่างหากที่ต้องการการคุ้มกัน เฟิงหมิงนิ่วหน้า เป็นตายอย่างไรก็ไม่คิดจะไป อินเกอจือถอนหายใจ ยื่นมือคว้าอกเสื้อเขา แล้วหันหลังลากออกไป เฟิงเย่มองไล่หลังทั้งสองไปโดยไม่คิดจะห้าม อันที่จริงนางไม่รู้ว่าควรบอกเฟิงหมิงอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องที่ตนทำตอนอยู่แคว้นอู และคิดว่าคนปากคอเราะร้ายอย่างอินเกอจือ คงไม่มีทางละเว้นนาง เช่นนั้นก็ยืมปากเขาบอกแทนแล้วกัน จะได้ไม่ต้องคอยรู้สึกผิดอยู่เสมอ ยามที่มองดวงตาใสกระจ่างของเฟิงหมิง เฟิงหมิงไม่รู้อะไรเลย เพียงแค่รู้สึกว่าระหว่างเฟิงเย่กับอินเฉินปี้ เหมือนจะมีความลับบางอย่างที่เขาไม่รู้ ยามที่สองคนนั้นสบตากัน เขาอยู่ข้างๆ รู้สึกราวกับเป็นส่วนเกิน ถูกดึงตัวออกมาก็ดี เขากำลังอยากถามอินเกอจือตามลำพังพอดี ว่าไปรู้จักกวนชิงเย่ได้อย่างไร สามคนคิดกันไปคนละอย่างอินเกอจือลากเฟิงหมิงที่ไม่ค่อยเต็มใจนักกลับไปที่จวนเสี่ยวชินหวัง ปิดประตูกันเขาไว้นอกห้อง แล้วจึงเปลี่ยนมาสวมชุดสีขาวออกไป เฟิงหมิงหันไปมอง ในสายตาของบุรุษ เขารู้สึกว่าอินเฉินปี้เสแสร้งเก่งนัก ตัวเป็นเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์ กินหรูอยู่สบาย แต่พอใส่ชุดขาวกลับดูเหมือนบัณฑิตทีเดียว แผ่กลิ่นอายสุภาพอ่อนโยนยามที่ก้าวออกมายังพยักหน้าให้เขา เฟิงหมิงหรี่ตา กอดกระบี่ในมือ ถามเสียงเข้ม หวังเยียพาข้ามาที่นี่ คงมิใช่แค่ให้ข้ามาดูเสื้อผ้าที่ใส่กระมัง มีอะไรจะพูดก็พูดมาตามตรงเถอะ อินเกอจือก้าวออกไป ชี้เสื้อที่ตนสวมอยู่อย่างใจเย็น ก็ให้เจ้ามาดูมันอย่างไรเล่า เสื้อชั้นนอกตัวนี้ เฟิงเย่เย็บให้ข้า เจ้าอยากให้นางเย็บเสื้อให้เจ้าอย่างนั้นหรือ ขอโทษด้วย นางทำให้ข้าแล้ว ไม่อาจทำให้เจ้าได้อีก หางตาของอินหวังเยียแทบจะชี้ขึ้นฟ้า เป็นครั้งแรกที่ในตาที่ลึกล้ำอยู่เสมอ ดูเหมือนเด็กน้อยที่ทำท่าฮึดฮัด เฟิงหมิงอึ้งงัน ใช้เวลาอยู่สักพัก กว่าจะเข้าใจความหมายในคำพูดเขา หัวใจพลันบีบรัดแน่น มือที่จับกระบี่กำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด นางเย็บเสื้อให้เจ้าแล้ว เหตุใดยังบอกว่าไม่ชอบเจ้าเล่า อินเกอจือเอ่ยเสียงเรียบ สตรีก็ปากไม่ตรงกับใจเป็นปกติ ไม่ เฟิงหมิงส่ายหน้า สายตาแน่วแน่ นางเป็นคนตรงไปตรงมาอย่างยิ่ง หากชอบเจ้าหมดหัวใจจริงๆ นางต้องพูดออกไปแน่ เหมือนเมื่อแรกที่นางยังชอบอินเฉินปี้ นางก็บอกกับตนตามตรง เช่นนั้นเปิ่นหวังก็ไม่รู้แล้ว อินเกอจือยิ้มมุมปาก เสื้อนางเป็นคนทำ ตัวนางก็ย่อมเป็นของข้า สีหน้าเฟิงหมิงอึมครึมทันใด นางตกลงปรงใจกับเจ้าแล้วหรือ ตกลงปรงใจ พูดถึงเรื่องนี้ สีหน้าของอินเกอจือก็ไม่น่ามองขึ้นมา ก่อนหน้านี้เฟิงเย่โกหกเขาว่าเป็นหญิงคณิการรับแขก เขาจึงไม่สนใจเรื่องที่นางมิใช่หญิงบริสุทธิ์ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่านางคือกวนชิงเย่ เหตุใดจึงลืมถามเสียได้นะ นางเป็นถึงธิดาสกุลกวน ไปลอบตกลงปรงใจกับใครกันแน่ อินเกอจือมองคนตรงหน้า แววมาดร้ายผุดวาบขึ้นในดวงตา จากนั้นเขาก็หันหลังเดินจากไป โดยไม่พูดอะไรสักคำ นี่ เฟิงหมิงตกใจกับท่าทีของอีกฝ่าย รีบไล่ตามไปทันที แต่ก็เร็วไม่ทัน อีกฝ่ายราวกับอาชาพันลี้ วิ่งไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย แต่พอมองดูทิศทางที่อินเกอจือมุ่งหน้าไป เฟิงหมิงก็เม้มปากควบม้าตามไปทันที เฟิงเย่กำลังเขียนจดหมาย เจ้าสี่ถูกไต่สวน เช่นนั้นคนจำนวนไม่น้อย ก็มีโอกาสตกบ่อโดนหินทุ่ม หินที่จะทุ่มใส่คนที่ตกลงไป จะต้องเล็งให้ถูกศีรษะจังๆ ผลคือยังเขียนไม่ทันเสร็จ ข้อมือพลันถูกคนคว้าขึ้นมา อินเกอจื่อในสภาพกระหืดกระหอบ ดึงนางเข้าไปในห้องด้านข้างโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง ประตูปิดลง เฟิงเย่ถูกกดกับบานประตูอีกครั้ง เหตุการณ์นี้ช่างแสนคุ้นเคย นางงุนงงเล็กน้อยเงยหน้าถามเขา มีอะไรหรือ เสียงของอินเกอจือแหบเล็กน้อย ก้มหน้าจ้องนางเขม็ง ในดวงตาฉายแววดึงดัน เจ้าเคยชอบเฟิงหมิงหรือไม่ เล่นอะไรเนี่ย เฟิงเย่มึนงงไปหมด นางชอบเฟิงหมิงหรือไม่ เมื่อก่อนนางกับเฟิงหมิงเจอกันทีไรก็สู้กันทุกที สู้กันจนฟ้ามืดดินมน ใครจะไปชอบเขา แต่การที่เขาถามเช่นนี้ ทำให้นางรู้สึกประหลาดใจยิ่งนัก เมื่อครู่เกิดอะไรขึ้น เหตุใดคนที่หัวฟัดหัวเหวี่ยงกลับมา จึงกลายเป็นนายท่านผู้นี้ เหตุใดท่านจึงถามเช่นนี้ ฝ่ามือของเขาร้อนจัด ร้อนจนสัมผัสผ่านเนื้อผ้าได้ เฟิงเย่ขยับตัวอย่างอดไม่ได้ ภาษากายเช่นนี้ของนาง ในสายตาอินเกอจือกลับเป็นอาการร้อนตัว หัวใจเขาพลันจมดิ่งสู่เหวลึกไร้ก้นบึ้ง ผ่านไปพักใหญ่ก็ยังไม่อาจเอ่ยปากพูดอะไร ในที่สุดเขาก็ก้มหน้าเล็กน้อย เกยคางบนไหล่นาง เอ่ยเสียงแหบพร่า ข้าเปลี่ยนวิธีถามใหม่แล้วกัน เจ้ามีสัญญามั่นหมายอยู่กับเฟิงหมิง แล้วยังคิดจะตกลงปรงใจกับผู้อื่นหรือไม่ เฟิงเย่ขนลุกไปทั้งร่าง ปฏิเสธทันควัน ไม่ อินเกอจือหลับตา ริมฝีปากเริ่มไหลสีเลือด เขาก็คิดว่าไม่ แต่ก็อดมาถามไม่ได้ อยากได้ยินคำตอบจากปากนาง แต่พอได้ยินเข้าจริงๆ เหตุใดจึงรู้สึกทรมานใจเช่นนี้ เหมือนมีใครเอาตะปูหนาหนึ่งนิ้ว ตอกลงบนอกเขาทีละนิด ทีละนิด เจ็บจนปลายนิ้วกระตุก ตอนที่นางกับเฟิงหมิงอยู่ด้วยกันจะเป็นเช่นไรนะ ในใจผุดภาพท่าทางแสนเย้ายวนของเฟิงเย่ เขาหรี่ตากระแทกกำปั้นใส่บานประตูที่เฟิงเย่ถูกกดแนบอยู่อย่างแรง บานประตูสั่นจนสะเทือนถึงนางด้วย เฟิงหมิงเพิ่งมาถึงหน้าประตู กำลังจะพังประตูเข้าไป พอได้ยินเสียงนี้ก็เปลี่ยนไปปีนเข้าทางหน้าต่างแทน โดยไม่พูดพร่ำทำเพลง ชายชุดคลุมสีน้ำเงินเข้มปัดผ่านกรอบหน้าต่างเข้ามาพร้อมกับฝุ่น เขากระแทกหมัดใส่อินเกอจือ เจ้าปล่อยนางเดี๋ยวนี้ อินเกอจือในตาแดงก่ำรวบตัวเฟิงเย่เบี่ยงหลบ แล้วจึงปล่อยนาง จากนั้นรับหมัดเฟิงหมิงแล้วโต้กลับด้วยลูกถีบ เฟิงหมิงเอี้ยวหลบ เห็นเสื้อคลุมบนตัวอีกฝ่ายก็ยิ่งหงุดหงิด อินเกอจือยังคงจู่โจมต่อ ด้วยสีหน้าอึมครึม เห็นอีกฝ่ายแล้วยิ่งหัวเสีย สองคนไฟลุกท่วม การประมือครั้งนี้ดุเดือดกว่าครั้งใดๆ เฟิงเย่ยกมือกุมศีรษะ แล้วหลบฉากออกไป ฟังความเคลื่อนไหวในห้องอย่างไม่เข้าใจ จากนั้นก็ดึงหลิงซูที่หิ้วกาน้ำร้อนเข้ามา ชี้ไปทางห้องถามว่า พวกเขาเพี้ยนไปแล้วหรือ ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวันก็ช่างเถอะ เหตุใดครั้งนี้จู่ๆก็ตีกันโดยไม่บอกเหตุผลสักคำ หลิงซูงุนงง มองโต๊ะเก้าอี้ที่ลอยออกมา ถามด้วยน้ำเสียงละเหี่ยใจ ต้องไปเชิญหมอมาหรือไม่เจ้าคะ เฟิงเย่ยกมือปิดหน้า ยื่นมือหนึ่งไปดันนางให้พ้นรัศมีอันตราย จากนั้นก็ดึงชิวฟูเหรินมาบอกว่า ท่านไปไกล่เกลี่ยทีสิ ปัก หมัดหนึ่งเสยเข้าใต้คางเต็มๆ เฟิงหมิงพ่นเลือดออกมาคำหนึ่ง ก่อนสวนหนึ่งหมัดใส่ท้องของอินเกอจื่อเต็มแรง การต่อสู้ดุเดือดยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ทำเอาชิวฟูเหรินโคลงศีรษะติดๆกัน นี่คงไกล่เกลี่ยไม่ไหวหรอก เพราะเหตุใด เฟิงเย่เบิกตากว้าง แม้แต่ท่านยังไม่รู้ว่าพวกเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร แล้วพวกเราจะรู้ได้อย่างไร ทั้งที่นี่ก็ไม่มีใครวรยุทธ์ดีไปกว่าสองท่านนี้อีกแล้ว ให้คนเข้าไปห้าม รังแต่จะมีคนเจ็บเพิ่มขึ้น ชิวฟูเหรินถอนใจ แต่เจ้าหนุ่มตระกูลเฟิงไม่สนใจกฎเกณฑ์จนเคยแล้ว ข้ายังเข้าใจได้ ถ้าว่าหวังเยียเป็นอะไรไป ปกติก็สุขุมหนักแน่น เหตุใดวันนี้จึงต่อยตีกับเขาได้ เฟิงเย่นิ่งเงียบ ในใจพอจะเดาสาเหตุได้ อินเกอจื่อคงนึกถึงเรื่องที่นางมิใช่หญิงบริสุทธิ์ขึ้นมา แล้วคิดว่านางกับเฟิงหมิง เรื่องนี้จะอธิบายไม่ได้เด็ดขาด เพราะหากอธิบายก็เท่ากับนางวิ่งไปบอกเขาว่า นี่นี่ เมื่อสามปีก่อน คนหน้าหนาไร้ยางอาย ที่ไปปรนนิบัติท่านถึงตำหนักบูรพาก็คือข้าเอง นึกถึงเรื่องที่ตนหน้ามืดตามัวเพราะความรัก จนไม่สนใจสิ่งใด เฟิงเย่ก็อยากเอาหัวโขกกำแพงนัก นางกัดฟันกรอด เดินเข้าไปหาทั้งสองคน ดึงเฟิงหมิงมาด้านหลัง แล้วจ้องอินเกอจื่อเขม็งเอ่ยว่า ไม่ใช่เขา หมัดที่กำลังจะลอยกระแทกหน้านางพลันหยุดชะงักกลางคัน อินเกอจื่อตาแดงก่ำ หน้าอกสะท้อนขึ้นลง แค่นหัวเราะเสียงดัง นี่เจ้ายังคิดจะปกป้องเขา นี่มิใช่เรื่องปกป้องหรือไม่ปกป้อง เฟิงเย่ยกมือลูบหน้าเอ่ยว่า ไม่ใช่เขาจริงๆ เช่นนั้นเป็นใคร ในตาของอินเกอจื่อเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบ เมื่อครู่เจ้าเพิ่งพูดอะไรไป จำไม่ได้แล้วหรือ หรือเห็นว่าข้าความจำไม่ดีจนลืมไปแล้ว เจ้ามีสัญญามั่นหมายอยู่กับเฟิงหมิง แล้วยังคิดจะตกลงปรงใจกับผู้อื่นหรือไม่ ไม่ นึกถึงคำพูดนี้ เฟิงเย่ก็อยากตบตัวเองสักฉาด อะไรที่เรียกว่ายกหินทุ่มเท้าตนเอง อะไรที่เรียกว่าพูดปดไม่มีจุดจบที่ดี มันเป็นเช่นนี้เอง หวังเยี่ย ท่านสงบสติ แล้วฟังข้าอธิบายก่อน นางหัวเราะแห้งๆดวงตากรอกไปมา เห็นท่าทีเช่นนี้ อินเกอจื่อก็ส่ายหน้า ในตาพลันเย็นเยียบ ให้ฟังเจ้าอธิบาย หรือให้ฟังเจ้ากุเรื่องกันแน่ กวนชิงเย่ข้าดีต่อเจ้าเกินไปใช่หรือไม่ เจ้าจึงคิดว่าข้าจะเชื่อทุกคำที่เจ้าพูด เสียงเย็นเยียบดังก้องไปทั้งเรือน คนที่ได้ยินล้วนรู้สึกบีบหัวใจอย่างไร้สาเหตุ เฟิงเย่หยุดยิ้ม สีหน้ามึนงงเล็กน้อย เหตุใดนางต้องมาเสียเวลาถกเถียงเรื่องนี้กับเขา เรื่องพวกนี้สำคัญอะไรอย่างนั้นหรือ ก็ไม่ จะกระทบต่อสถานการณ์โดยรวมหรือไร ก็ไม่ อีกอย่างคนที่ตอนนั้นทำตัวมากรัก ก็เป็นเขาองค์ชายใหญ่อินมิใช่หรือ ยามนี้อาศัยอะไรมาซักไซ้นางอย่างชอบธรรมเช่นนี้ เฟิงเย่สูดหายใจลึก ได้สติกลับมา มองคนตรงหน้าด้วยสายตาจริงจัง หวังเยียไม่อยากฟัง เช่นนั้นข้าน้อยก็ไม่แต่งเรื่องแล้ว ท่านจะฆ่าจะแล่เนื้อเถือหนังอย่างไรก็ตามใจเถิด หากไม่มีธุระอะไร ข้าน้อยยังมีเรื่องอื่นต้องทำ ไม่เสียเวลากับหวังเยียแล้ว บางอย่างจุกในลำคอ อินเกอจื่อหลับตา แค่นยิ้มเงียบๆ ดูสิ สตรีตามใจไม่ได้จริงๆ ตามใจจนเสียคน ทีนี้ไม่สนแม้กระทั่งความรู้สึกเขาแล้ว จะฆ่าหรือแล่เนื้อเถือหนังอย่างไรก็ตามใจอย่างนั้นหรือ นางได้ใจว่าเขาไม่มีทางทำอะไรนาง ถึงได้มั่นใจไม่กลัวเกรงเช่นนี้ใช่หรือไม่ ไม่กลัวเกรงอะไรเลยสินะ อินเกอจื่อส่ายหน้า หันหลังกัดฟันเดินจากไป ฝีเท้าหนักอึ้ง ในดวงตาท่วมท้นด้วยคลื่นอารมณ์ ลมพัดเสื้อคลุมปลิวสะบัด ชิวฟูเหรินที่ยืนอยู่หน้าประตูมองอย่างสะท้อนใจ เฟิงหมิงที่ยืนอยู่ด้านหลังมุ่นคิ้ว เฟิงเย่สีหน้าเรียบเฉย มีเพียงต้นทับทิมในลานที่ผลิดอกสีแดงสะดุดตาเต็มต้นพอดี เห็นอินเกอจื่อคล้อยหลังพ้นประตูไปแล้ว เฟิงเย่จึงได้ขยับตัว นั่งลงเขียนสิ่งที่เขียนค้างไว้ต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฟิงหมิงหันไปถามนาง เจ้าไม่ได้ชอบเขาแล้วจริงๆหรือ เฟิงเย่ตอบอย่างติดรำคาญ หากยังพูดเรื่องรักๆใคร่ๆพวกนี้กับข้าไม่เลิก ข้าจะไม่เกรงใจแล้ว เฟิงหมิงชะงัก ลูบปลายจมูกหัวเราะเบาๆ แม้ยามนี้จะรู้สึกว่าเจ้าเป็นมิตรกับข้ามากขึ้น แต่ก็รู้สึกขาดรสชาติ เพราะไม่ได้ปะทะฟาดฟันกันเหมือนแต่ก่อน หากเจ้าเลิกเกรงใจข้าจริงๆ คิดว่าคงไม่เลวทีเดียว เฟิงเย่หรี่ตา หันไปคิดจะจับเขาโยนออกไปนอกกำแพง แต่มือกลับไม่มีแรง นางจึงนึกได้ว่า ยามนี้ตนเองไหนเลยจะมีปัญญาไม่เกรงใจเขา เฟิงหมิงมุ่นคิ้วเล็กน้อย ก้มมองมือนาง อยากถามเจ้านานแล้ว ร่างกายของเจ้าเป็นอะไรไป แต่ก่อนออกจะคล่องแคล่ว เดี๋ยวนี้แค่กระโดดข้ามกำแพงยังไม่ได้ อยากจับข้าเหวี่ยงออกไป มือก็ไม่มีแรง แผลขนตาสั่นไหว เฟิงเย่อยากชักมือกลับ ทว่าข้อมือกลับถูกคว้าไว้ จึงหันไปตะโกนอย่างอดไม่อยู่ ชิวฟูเหริน ช่วยด้วย ชิวฟูเหรินที่ยังยืนใจลอย มองไล่หลังอินเกอจื่ออยู่หน้าประตู พลันได้สติกลับมา รีบเข้าไปแกะมือเฟิงหมิงออก ร่างกายนายน้อยไม่ดีเป็นทุนเดิม ท่านจะออกแรงเช่นนี้ทำไม เฟิงหมิงรีบปล่อยมือ นิ้วหน้ามองเฟิงเย่ แต่อีกฝ่ายไม่มีท่าทีจะพูดอะไร หลังจากคิดเล็กน้อยจึงเอ่ย ชิวฟูเหริน พาข้าไปทักทายแม่ทัพอินหน่อยได้หรือไม่ หืม ชิวฟูเหรินชะงักเล็กน้อย จากนั้นก็นึกได้ว่าอินเหยียนจงเป็นอาจารย์ของเฟิงหมิง เห็นว่าสมเหตุสมผล จึงพยักหน้าพาเขาไป ปล่อยให้เฟิงเย่เขียนต่อ ทันทีที่ก้าวพ้นประตู เฟิงหมิงก็ถามนาง ร่างกายนางเหมือนหลอมด้วยเหล็กกล้า เหตุใดยามนี้จึงกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ ชิวฟูเหรินอึ้งไปเล็กน้อย เม้มปากหลุบตา เรื่องราวเป็นมาอย่างไร พวกเราเองก็ไม่รู้ รู้เพียงว่าตอนที่นายน้อยออกมาจากเรือนจำ ก็ถูกตัดเส้นเอ็นข้อมือหมด ถามนาง นางก็ไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องนี้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ